ครับ
ถ้าเราจะไปดูว่าทุกวันนี้พอคนเริ่มออกมาใช้ชีวิตมากขึ้นเนี่ยบางครั้งก็เหมือนกับว่าไม่ได้ระมัดระวังตัวเท่ากับช่วงก่อนหน้าการไปทานอาหารที่ร้านบางคนก็ไม่ค่อยได้พกหน้ากากอนามัยไปก็มีให้เห็นเหมือนกัน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นค่ะตอนนี้ใครที่บอกว่ายังไม่สบายใจอยากจะอยู่บ้านทานอาหารด้วยการสั่งออนไลน์มาก่อน ตอนนี้นะคะกำลังจะมีอีกหนึ่งแพลตฟอร์มค่ะจากทางไทยพาณิชย์นะคะที่เปิดตัว Robinhood ค่ะเป็นแพลตฟอร์มฟู้ดเดลิเวอรี่นะคะที่มีจุดเด่นอยู่ที่การไม่เก็บค่า GP กับผู้ประกอบการด้วยค่ะ ทางคุณอาทิตย์นันทวิทยาประธานเจ้าหน้าที่บริหารและประธานกรรมการบริหารธนาคารไทยพาณิชย์เปิดเผยนะคะว่าธนาคารได้พัฒนาดิจิทัลแพลตฟอร์มในเวลาเพียง 3 เดือน ภายใต้ชื่อ Robinhood ค่ะแพลตฟอร์มฟู้ดเดลิเวอรี่สัญชาติไทยโดยไม่เก็บค่า GP ไม่มีชาร์จเพิ่มเพื่อช่วยเหลือและแก้ปัญหาผู้ประกอบการร้านอาหารรายย่อยที่ต้องเจอเมื่อนำร้านขึ้นสู่แพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะซึ่งค่า GP เนี่ยถือเป็น pain point หลักของผู้ประกอบการร้านอาหารขนาดเล็กในปัจจุบันธนาคารหวังว่า Robinhood จะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะช่วยกลุ่มร้านอาหารขนาดเล็กไปจนถึง chain ร้านอาหารต่างๆตลอดจนกลุ่มลูกค้าและคนขับเพื่อให้เกิดเป็น ecosystem ที่แข็งแรงและยั่งยืนนะคะโดยภารกิจแรกคือการเป็นแพลตฟอร์มฟู้ดเดลิเวอรี่สัญชาติไทยมุ่งมั่นตั้งใจให้เป็นช่องทางการขายที่มีประสิทธิภาพเป็นธรรมไม่หักค่า GP สำหรับร้านอาหารรายย่อยสมัครฟรีด้วยค่ะไม่มีชาร์จเพิ่มเจ้าของร้านได้เงินเร็วภายใน1ชั่วโมงรวมถึงการเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงสินเชื่อสำหรับใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนธุรกิจตั้งเป้าพร้อมเปิดให้บริการปลายเดือนกรกฎาคมนี้นะคะสำหรับแพลตฟอร์มฟู้ดเดลิเวอรี่ภายใต้ชื่อ Robinhood จะดำเนินการภายใต้บริษัท Purple Ventures จำกัดบริษัทน้องใหม่ในเครือ SCB 10X ที่ตั้งขึ้นโดยมีงบการลงทุนต่อปีประมาณ100ล้านบาทจากความต้องการช่วยเหลือคนไทยให้สามารถทำธุรกิจต่อไปได้อย่างยั่งยืน Robinhood จึงไม่ใช่เพียงแค่แพลตฟอร์มที่เชื่อมระหว่างคนกับร้านค้าแต่ว่าเป็นแพลตฟอร์มที่เชื่อมความสัมพันธ์เชื่อมเศรษฐกิจเป็นแพลตฟอร์มที่สื่อถึงการช่วยเหลือกันการแบ่งปันความสุขซึ่งกันและกันซึ่งการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในยามยากก็คือจุดแข็งที่ทำให้คนไทยสังคมไทยและประเทศไทยสามารถรอดพ้นทุกวิกฤตที่เผชิญได้นะคะร้านค้าที่สนใจสามารถสมัครฟรีค่ะได้ตั้งแต่วันนี้ผ่านทาง call center โทร 02-777-7564 ในเวลา 8:30 นจนถึง 2 ทุ่มนะคะและทาง SCB ทุกสาขาในกรุงเทพและปริมณฑลด้วยค่ะ
โอ้โหอันนี้เป็นประโยชน์อย่างมากนะครับในภาวะที่ตอนนี้ร้านค้าก็รองรับผู้ที่มานั่งทานในร้านได้ไม่เต็มที่นะครับมีแพลตฟอร์มดีๆแบบนี้ช่วยเหลือไม่เก็บค่า
ค่ะ
GP ด้วย
ใช่ค่ะเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะคะ